ก่อนอื่นต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นอยู่ในช่วงที่พัฒนาขึ้นดีขึ้นเยอะมาก จากที่ทุกคนเคยรู้ว่าอาร์มเองก็มีอาการบาดเจ็บแทรกแซงตลอดเวลาอาร์มเองก็ไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาร์มรู้สึกว่าตัวเอง manage แล้วก็เล่น กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ได้ดีขึ้น ปรับสวิงแล้วก็การฝึกซ้อมให้เข้ากับร่างกายที่เรามีมากขึ้น ก็ฟอร์มการเล่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับอาทิตย์แล้วก็ถือว่า เป็นเป็นอาทิตย์ที่ดีครับแล้วก็เข้ามาถือว่าเป็นแมตช์สุดท้ายของปี แล้วก็เป็นแมตช์เอเชียนทัวร์แมตช์สุดท้ายเนี่ยก็พยายามพยายามทำให้ดีอาร์มคิดว่า พอเราเรากลับมาเล่นในเอเชียนทัวร์เจอน้องๆวันนี้ได้ฝึกซ้อมกับน้องๆโปสดม ชลทิศแล้วก็ พัชระก็ ผมว่าสนุกสนานทุกครั้งที่ได้เข้ามาเจอเด็กๆรุ่นหลังนะมันก็ทำให้เรากระตุ้นตัวเราเองด้วย แล้วก็มีไฟที่อยากกลับมามาเล่นในเอเชียนทัวร์อีกครั้งครับ ก็มีอาการ jet lag นิดหน่อยครับเพราะว่าเดินทางค่อนข้างไกลยี่สิบกว่าชั่วโมงแล้วก็เวลาเปลี่ยนกัน เจ็ดแปด ชั่วโมงค่อนข้างเยอะ แต่ก็ในฐานะเราเราเป็นนักนักกีฬาอาชีพเนาะอาร์มอาร์มเดินทางแข่งขันรอบโลกก็จะประมาณ feel ประมาณนี้แหละครับ ก็จะพยายามพักผ่อนให้เยอะทานให้ได้นอนให้หลับแล้วก็เตรียมตัวแข่งในวันพรุ่งนี้ให้ได้ครับอันนี้อาร์มเล่นไปแล้วเมื่อตอนต้นปีนะครับของ Asian Tour International Series ก็น่าจำได้ว่าจบที่สาม เอ่อมีหลายๆหลุมที่เปลี่ยนแปลงทำ tee off ให้ยาวขึ้นแต่สภาพสนามเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกว่าเดิม เอ่อเรื่องเรื่องสนามไม่ได้ไม่ได้วิตกกังวลอะไรแล้วก็น่าจะมีที่นี่น่าจะเป็นเรื่องลมเพราะว่าลมค่อนข้างแรง ถ้าเราตีถูกจุดแล้วก็ control ball flight ให้ให้ให้อยู่ใต้ลมได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ดีครับ <coughs> ผมว่าดีนะเป็น feel เก่าๆที่เราเคยเล่นนะจุดจุดหนึ่งที่เราเคยเจอพวกเขาเนี่ย ในทัวร์ใหญ่ๆใน พี จี เอ ทัวร์เนี่ยเราก็เจอมือพวกนี้หมดทุกคนก็เหมือนได้กลับมาเจอเพื่อนฝูงอีกครั้ง ก็ทักทายกันมีความสุขดีก็ยังตื่นเต้นที่จะได้ลงแข่งขัน ทั้งเจอทั้งคนไทยเจอทั้งมือใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยมันก็เหมือนได้คิดถึงวันเก่าๆแล้วก็พยายามจะดึง feeling ดีๆครับแล้วก็ออกไปเล่น เล่นให้สนุกแล้วก็มีความสุขครับเนี่ยครับคงจะ enjoy ผมว่ามันเป็นแบบสุดท้ายแล้วผมเอง ถ้าพูดกันตามตรงไม่ได้มีผลอะไรกับตัวผมก็คือ Asian Tour ไม่ได้มี ranking เพราะผมเล่นเล่นไม่ครบจำนวน minimum ก็ได้ได้ invite จากอาทิตย์นี้ก็คิดว่าอยากเล่นให้ให้ให้สนุกแล้วมีความสุขกับเกมส่วนผลการแข่งขันเนี่ยผมว่าถ้าอยู่ในฟอร์มที่ตีได้เหมือนที่ที่แล้วเนี่ยก็ก็คงมีลุ้น แต่ก็ไม่อยากจะตั้งความหวังแล้วกดดันตัวเองอะไรมากมายก็จะเล่นไปตามเกม แล้วก็หลังจากซ้อมวันนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากอาทิตย์ที่แล้วมากผมว่าก็คงมีผลงานดีๆให้ให้แฟนๆกอล์ฟได้ชมครับ